เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถ ทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรส โดยเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ คุณพุ่มเจนเซ่น ณ วัดเทพศิรินทราวาส ทรงจุดธูปเทียน เครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สหรัฐอเมริกา ได้เข้าศึกษาต่อโปรแกรมพิเศษออทิสติก ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีความสามารถพิเศษคำนวณตัวเลขปฏิทิน และยังมีความสามารถด้านการเล่นกีฬาว่ายน้ำเจ็ตสกี คุณพุ่มรักเมืองไทยและวัฒนธรรมประเพณีไทย มีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย เคยบรรพชาเป็นสามเณรและต้องการรับใช้ชาติ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับมอบบัตรประจำตัว และเครื่องหมายของกองอาสารักษาดินแดน ต่อมาได้ติดยศร้อยตำรวจตรีเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ และยังได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณพุ่มเจนเซ่นถึงแก่อนิจกรรมในเหตุการณ์คลื่นสึนามิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ บริเวณเขาหลักจังหวัดพังงา สิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ต่อมาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้น เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพของเด็กพิเศษและเด็กด้อยโอกาส โดยพระราชทานทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติก และเด็กพิการยากจน จากนั้นเสด็จไปทรงวางพวงมาลัย ณ อนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วม ภายในสุสานหลวง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ซึ่งเป็นสถานที่บรรจุสรีรางคารเจ้าจอมมารดาอ่วม พิสัลยบุตร รวมทั้งพระประยูรญาติแห่งราชสกุลกิติยากร และสรีรางคารของคุณพุ่ม